ธนาคารออมสินนะครับเปิดแคมเปญเพิ่มรางวัลนะครับสลากออมสินพิเศษ สอง ปีนะครับจากปกติเนี่ยรางวัลที่หนึ่ง สามสิบ ล้านบาทนะครับบวกเพิ่มรางวัลพิเศษอีก ห้าสิบ ล้านบาทรวมมูลค่านะครับเป็น แปดสิบ ล้านบาทด้วยกันคือลุ้นรับนะครับอภิมหารางวัลใหญ่ผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับ แล้วแถมนะครับยังเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนะครับเมื่อเราฝากครบแคมเปญแล้วนะครับจากปกตินะเป็น หนึ่งจุดสอง บาทต่อหน่วยก็เรียกว่าเพิ่มมา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็รับอัตราดอกเบี้ยแบบเพิ่มเติมขึ้นไปด้วยและยังลุ้นรางวัลนะครับมีลุ้นรางวัลพิเศษนะครับที่เพิ่มมาอีก ห้าสิบ ล้านบาทรวมมูลค่ารางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งกับรางวัลพิเศษ แปดสิบ ล้านบาทและยัง ลุ้นรางวัลอื่นๆอีกนะครับรางวัลอื่นไม่ตัดหายนะมีแต่เพิ่มกับเพิ่มเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับฝากได้ที่ mymo เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน เปิดให้ฝากนะครับแบบสลากออมสินพิเศษแบบใบสลากหรือแบบดิจิทัลนะครับก็ได้นะได้ลุ้นเช่นเดียวกันนะครับ จุดเด่นนะสลากออมสินนะครับแบบพิเศษดิจิทัลเนี่ยอายุ สอง ปีจะเข้างวดที่ สองร้อยสี่สิบห้า แล้วนะครับเป็น เปิดรับฝากหน่วยละ หนึ่งร้อย บาทนะครับมีสิทธิ์ถูกรางวัลนานนะครับสองปีหรือ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับโดยรางวัลที่หนึ่งมูลค่า สามสิบ ล้านบาทและรางวัลอื่นอีกมากมายเมื่อสลากครบอายุนะครับหรืออัตราดอกเบี้ยนะครับได้รับอัตราดอกเบี้ยในเดือนไหนก็จะโอนเข้าบัญชี คู่โอนนะครับเป็นบัญชีที่ผูกเอาไว้นะ จุดเด่นนะครับครบอายุได้เงินต้นคืนนะครับสรุปรายการสลากดิจิทัลทั้งหมดเอาไว้ให้ในแอป mymo นะครับแบบดิจิทัลนะลุ้นรางวัลแบบทุกเดือนรางวัลที่หนึ่งมูลค่า สามสิบ ล้านบาทและรางวัลอื่นๆรวมถึงรางวัลพิเศษมูลค่าอีก ห้าสิบ ล้านบาทนะครับฝากถอนตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชัน mymo ง่ายๆนะครับมูลค่าการลงทุนต่อหน่วยไม่มากนะครับแจ้งเตือนเมื่อถูกรางวัลนะครับโดยที่คุณไม่ต้องไปตรวจเลยนะมันแจ้งเตือนปุ๊บเลยแล้วก็โอนเงินเข้าไปให้นะครับ สามารถตั้งชื่อแฝงได้นะครับนี่คือจุดเด่นรายละเอียดนะครับเปิดรับฟังแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก เป็นต้นไปบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับอายุนะ สอง ปีสิทธิ์การถูกรางวัล ยี่สิบสี่ ครั้งหน่วยละ หนึ่งร้อย บาทเมื่อฝากครบนะครับสองปีนะครับจะได้รับนะครับเพิ่มเติมนะเป็นหน่วยละหนึ่งร้อยหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์นะครับอ่าเรียกว่าหน่วยได้เพิ่มมาหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ต่อหน่วยนะครับหรือร้อยละ ศูนย์จุดหก ต่อปี อัตราการดอกเบี้ยกรณีผิดนัดนะครับหรือผิดเงื่อนไข หนึ่ง ฝากไม่ครบ หก เดือนหักส่วนลด สอง บาทต่อหน่วยฝากไม่ครบ สอง ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย วงเงินในการรับฝากในกรณีที่ฝากดิจิทัลแบบออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะ มีวงเงินสำเร็จรูปนะครับคือ หนึ่งพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น ห้าหมื่น หนึ่งแสน ห้าแสน นะครับหรือจะระบุจำนวนเงินตัวเลขด้วยตัวคุณเองแต่ต้องไม่เกินนะครับสิบล้านบาทนะครับโดยระบุเฉพาะจำนวนเงินที่หารลงตัว หนึ่งพัน ลงตัวนะครับสาม วงเงินทำรายการสูงสุดนะครับสิบล้านบาทต่อวันนะครับวงเงินรวมกับการโอนเงินภายในบัญชีตนเอง สี่ ธนาคารไม่ออกใบสลากให้นะครับแต่สามารถตรวจสอบได้นะครับในกรณีที่แบบไม่มีใบสลากแบบดิจิทัลเนี่ยนะครับไม่ออกใบสลากให้นะเพราะฉะนั้นตรวจผ่านแอป mymo สะดวก ห้า สามารถฝากเพิ่มนะครับในทะเบียนเดิมได้โดยไม่ต้องฝากใหม่ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผือกเลขที่บัญชีคู่โอนนะครับการออกรางวัลทุกวันที่หนึ่งของเดือนยกเว้นเดือนมกราพฤษภาคมออกรางวัลวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมและสองพฤษภาคมหยุดจำหน่ายทุกวันที่ออกรางวัล การรับเงินรางวัลโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผือกเลขที่เป็นบัญชีคู่โอนในวันถัดไปหลังจากออกรางวัล เงื่อนไขหลักนะครับในกรณีฝากดิจิทัลเนี่ยผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากเผือกเลขที่บัญชีคู่โอนสำหรับการรับโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุและเงินรางวัลเข้าบัญชี สอง ต้องสมัคร Mobile Banking นะครับแอป MyMo สำหรับการฝากถอนนะครับผ่าน Mobile Banking สาม นะครับไม่รับฝากบัญชีร่วมหรือบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ สี่ ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์กู้เงิน ธนาคารออมสินนะครับหลักทรัพย์ประกันผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนได้นะครับสลากครบอายุโอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากนะครับประเภทเผือกเลขที่เป็นบัญชีคู่โอน รางวัลนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับจำนวนครั้งที่ออกนะครับครั้งที่ หนึ่ง เงินรางวัลสามสิบล้านบาทนะครับรางวัลที่สองนะครับมีรางวัลเดียวนะครับหนึ่งล้านบาทรางวัลที่สามมี ประมาณครั้งที่ออกคือห้า นะครับ รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทรางวัลที่สี่จำนวนครั้งที่ออกสิบนะครับรางวัลละ สามพัน บาทครั้งที่ห้าจำรางวัลที่ห้านะครับจำนวนครั้งที่ออกสิบห้า เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทรางวัลเลขท้ายสี่ตัวนะครับจำนวนครั้งที่ออกหนึ่งรางวัลละสองร้อยบาทรางวัลเลขท้ายสามตัว จำนวนครั้งที่ออกหนึ่งรางวัลละสี่สิบบาทกำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่สองเท่านั้นนะครับ มานะครับมาถึงรางวัลพิเศษนะครับรางวัลพิเศษมูลค่าห้าสิบล้านบาทจำนวนหนึ่งรางวัลคุณสมบัติต้องเป็นผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล สอง ปีหรือสลากนะครับออมสินพิเศษ สอง ปีใบสลากนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะครับมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลระยะเวลาการฝากตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกหก กำหนดการออกรางวัลนะครับวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกหก จำนวนหนึ่งรางวัลกำหนดงวดและหมวดอักษรพิเศษนะครับ เงื่อนไขการรับรางวัลพิเศษ ธนาคารจะประกาศนะครับ ผลการออกรางวัลพิเศษนะครับ รับรางวัลพิเศษผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และส่งจดหมายนะครับ ทะเบียนตอบรับแจ้งให้ผู้ได้รับรางวัลพิเศษมารับรางวัลนั่นเอง สอง ผู้ได้รับรางวัลพิเศษมารับมอบรางวัลด้วยตนเองณธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นะครับ สาม ในวันที่มารับมอบรางวัล ผู้ได้รับรางวัลพิเศษจะต้องไม่ถอนคืนสลากที่ถูกรางวัลพิเศษนั่นเองนะครับ นี่คือเงื่อนไขทั้งหมดนะ ระยะเวลาการฝาก สอง ปีนะครับ ได้ดอกเบี้ย หนึ่ง บาท ยี่สิบ สตางค์ต่อหน่วยนะครับ รับไปเลย อัตราดอกเบี้ยเป็น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถอนคืนได้ หนึ่งร้อย บาท หนึ่ง เอ่อ หนึ่งร้อยหนึ่ง บาท ยี่สิบ สตางค์ การออกรางวัลธนาคารออมสินจะออกรางวัลนะครับ สลากออมสินพิเศษนะ สอง ปีที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ ทุกรางวัลที่หนึ่งของเดือน และ ทำการถ่ายทอดสดทางสื่อออนไลน์นั่นเองนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการซื้อสำหรับสลากดิจิทัลนะครับ ใช้หลักการได้ ทุก ทุก ทุกสลากออมสินเลยนะครับ ไม่ว่าจะหนึ่งปี สองปีนะครับ ใช้หลักการเดียวกันได้เลย ก่อนอื่นเข้าแอป mymo ก่อนนะครับ แอป mymo เลือกสลากดิจิทัลนะครับ มันจะมาสู่หน้านี้นะครับ จะมีสลากดิจิทัลหนึ่งปี สองปีนะครับ ก็เลือกเอาว่าจะออมนะครับ สลากดิจิทัลนะครับ ตัวไหน อ่า อันนี้ผมคลิกเข้าไปสองปีนะครับ ข้างล่างมันก็จะมีสลากดิจิทัลที่เคยซื้อไว้นะครับ มีการประวัติการถอนประวัติการขายนะครับ เมื่อครบสลาก มันจะโอนเงินเข้าบัญชีนะ กดเข้าไปในสลาก กดเข้าไป ในสลากดิจิทัลหนึ่ง อ่า สองปีนะครับ แล้วก็เลือก ซื้อนะครับ กดคำว่าซื้อสลากก่อน กดปุ่มซื้อสลากแล้วก็เลือกซื้อ นะครับ อย่างเช่นผมเลือกซื้อสองปี กดเลือกสองปีปุ๊บ แล้วก็กรอกเงินไปนะครับ มันจะหักบัญชีนะที่เป็นบัญชีที่ผูกเอาไว้นะครับ กดเลื่อนเพื่อส่ง ปั๊บนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ กดยืนยัน มันก็จะโอนเงินไปแล้วก็จะบอกจำนวนหน่วยนะ สองพัน บาทนะครับ หน่วยละหนึ่งร้อยก็ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบหน่วย นี่นะครับ ก็ได้เป็น pay slip เรียบร้อย สลากออมสินนะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้ เป็นสลากที่เป็น เลขหน่วยของมัน ว่าคุณซื้อมาหน่วยนี้ถึงหน่วยนี้นะครับ คุณก็ไปรอลุ้นเลย ของผมเนี่ยไม่ค่อยได้ตรวจหรอก ผมก็ซื้อทิ้งเอาไว้นะ ใช้คำว่าซื้อทิ้งเอาไว้เลยนะ ซื้อทิ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวรอมัน รอมันถูกมันก็จะโอนเงินเข้าเองแหละ เราไม่ต้องไปดูอะไรมากหรอก แต่ใครอยากลุ้นก็เข้าไปลุ้นทุกๆเดือนนะครับ นะ เพราะแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะ เพราะนั้นใครสงสัยอะไรสอบถามใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ แล้วก็สนใจก็ไปฝากกันนะ